สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่องการแก้ไขซิปทุกชนิด ถ้าแตกแบบนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เรามีวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสิ่งดีๆ และวิธีการแก้ไขซิปที่แตกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นซิปกระเป๋าซิปกางเกง หรือซิปที่เสื้อผ้าทุกชนิด เราใช้วิธีนี้กันเลยครับในการแก้ไข ซิปถ้าแตกแบบนี้ส่วนมากเราจะนำไปเปลี่ยนนะครับ หรือไม่งั้นเราก็ต้องทิ้งไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋า เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้วครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาลดรายจ่าย โดยการทำแบบนี้เลยครับซิปที่แตกแบบนี้ เราจะได้ไม่ต้องทิ้งกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้านะครับ เราทำได้ด้วยตัวเองและซ่อมแซมได้ด้วยตัวเอง ของที่มีใช้ภายในบ้านของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อมาใหม่ให้เปลืองเงินด้วยนะครับทำแบบนี้กันเลยครับ โดยถ้าซิปแตกแบบนี้เราจะต้องลูด มาให้สุดก่อนนะครับ แล้วทำแบบนี้เลยครับ ถ้ายังแตกอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้เรียบติดกัน แต่ตรงนี้แตกเสียหายแบบนี้ แสดงว่าซิปแบบนี้แตกแน่นอน เรามาทำแบบนี้กันเลยครับ โดยการถ่างนะครับซิปข้างใดข้างหนึ่งออกไปแบบนี้ และใช้กรรไกรตัดข้างหนึ่งครับ เราตัดแค่ซิปอย่างเดียวนะครับ เราอย่าไปตัดเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋านะครับ นี่ครับ เราจะตัดให้ซิปขาดเฉพาะซิปอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ตัดกระเป๋าด้วยนะครับ หรือว่าให้โดนเนื้อกระเป๋าหรือเสื้อผ้านะครับ และนำซิป ลูดกลับมาครับ ดูนะครับ เมื่อเราลูดกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะถ่างซิปออกแบบนี้ และใส่กลับไปที่เดิมครับ นี่นะครับ เราใส่กลับไปที่เดิม และลูดกลับมาครับ แต่เราจะต้องกดซิปตรงนี้นะครับ ให้ติดกันก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เมื่อซิปติดกันแล้ว เราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นฝาของเครื่องดื่มชูกำลัง หรือฝาของเครื่องดื่มทุกชนิดที่เป็นอลูมิเนียม เราจะมาตัดแบบนี้เลยครับ เราจะใช้ตรงด้านบนนี้นะครับ ที่เป็นเรียบๆแบบนี้ทำแบบนี้เลยครับ เราจะมาทำตัวล็อกกันครับ ถ้ามันคมเกินไปนะครับ เราก็นำไปฝนกับกระดาษทรายก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะใช้ชิ้นแค่ประมาณนี้ก็พอครับ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยเราจะมาวัดกันก่อนนะครับว่า จะพอกับบริเวณที่เราจะเสียบลงไปหรือเปล่านะครับ ซิปกว้างขนาดไหนเราก็ต้องใช้ประมาณแค่นั้นนะครับ ดูดิครับยาวกว่านิดหน่อยเราก็ตัดตรงปลายออกครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เดี๋ยวเรามาใช้งานฝาของขวดเครื่องดื่มชูกำลังในการแก้ไขซิปที่แตกกันเลยครับ ในการใช้ฝาของเครื่องดื่มชูกำลังเราจะมาพับทั้งสองด้านครับ เราจะพับให้แหลมแบบนี้เลยครับทั้งสองด้านเท่าๆกัน แล้วนำไปล็อก ตรงปลายที่เราตัดที่เป็นซิปแบบนี้นะครับ เราจะล็อกไว้ตรงนี้นะครับ โดยเราจะใช้อุปกรณ์แหลมๆเจาะลงไปตรงที่เราตัดซิปเหนือขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เราเจาะให้เป็นรูเลยนะครับแต่ต้องระวังเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋านะครับจะขาดได้แล้วเรามาเจาะอีกข้างหนึ่งครับ เมื่อทะลุแล้ว เรานำฝาของเครื่องดื่มชูกำลังใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราไปพับด้านล่างนะครับให้ฝาของเครื่องดื่มชูกำลังเกาะกับตัวซิปครับ แล้วเราบีบให้แน่นเลยครับ ให้ฝาของเครื่องดื่มชูกำลัง ล็อกติดกับตัวซิปเลยครับ แล้วเราลองโยกดูนะครับถ้าแน่นจะโยกไม่ออกดูสิครับโยกไม่ออกแล้ว เสร็จแล้วเรามาลองรูดซิปกันดูเลยนะครับว่าซิปที่แตกจะใช้งานได้หรือเปล่าเราจะรูดไปสุดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ รูดไปสุดแล้วซิปไม่สามารถไปได้แล้ว แสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลดีเลยครับ ฝาของเครื่องดื่มชูกำลังจะไปล็อกซิปอยู่นั่นเองครับแล้วเราลองรูดกลับมาดูครับว่าซิปจะแตกหรือเปล่านะครับ ดูเลยครับ ซิปใช้งานได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่แตกเราดึงออกแบบนี้ซิปยังไม่แตกเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้ไปแก้ไขซิปที่แตก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆนะครับ ใช้วิธีนี้ได้เลยครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกระเป๋าหรือเสื้อผ้ามาใหม่นะครับ และไม่ต้องไปเปลี่ยนซิปให้เปลืองเงินด้วยนะครับทำวิธีนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมซิปถ้าแตกแบบนี้เราใช้วิธีนี้ในการแก้ไข โดยใช้ฝาของเครื่องดื่มชูกำลัง มาเป็นตัวล็อกซิป แก้ไขซิปที่แตกได้แน่นอนครับ และเราก็ไม่ต้องไปซื้อ หรือว่าไปเปลี่ยนซิปมาใหม่ให้เปลืองเงินด้วยครับ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ